สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการเช็คคอยล์รั่วคอยล์เสีย หรือว่าตัวระบบคอยล์จุดระเบิดที่มันทำงานผิดปกตินะครับ สำหรับรถยนต์ท่านใดนะครับที่มีอาการ ขับไปมันสั่นมันสะดุดนะครับหรือว่าจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยมันมีอาการสะอึกหรือว่ากระตุกนะครับ สำหรับใครที่เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ไม่หายล้างปีกผีเสื้อแล้วก็ไม่หายนะครับอีกหนึ่งปัญหาเลยนะครับที่มาคู่กับรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินนะครับก็คือคอยล์จุดระเบิดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถึงระยะเวลาของมันนะครับมันก็จะมีอาการ เสียนะครับมันก็จะเสีย ใช้งานไปได้ระยะหนึ่งนะครับประมาณแสนกว่าโลเนี่ยก็เริ่มจะมีอาการแล้วนะครับ สำหรับปัญหานะครับที่ทำให้คอยล์จุดระเบิดเสียเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกในอีกในคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจสอบวิธีการเช็คกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นประแจเบอร์สิบนะครับเราจะขันตัวน็อตตรงคอยนะครับแล้วก็ขันตัวขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นสายไฟนะครับเขาเรียกว่าสายอ่อนนะครับ สายอ่อนแบบนี้นะครับ วิธีการเช็คนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาถอดคอยก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราถอดตัวคอยออกก่อนนะครับ ขั้นที่สองนะครับ ให้เรา จ้ำสายไฟนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยให้เราจ้ำกับขั้วลบของ แบตเตอรี่นะครับ เมื่อกี้นะครับประแจบล็อกมัน มันสั้นเกินไปนะครับมันทำให้ตัวนี้มันค้ำนะครับขันไม่ออกก็ต้องใช้ประแจตัวนี้นะครับใช้เบอร์สิบนะครับ ขันออกพอหลวมๆนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟนะครับอีกขั้วหนึ่งเนี่ย เอาเข้าไปนะครับ ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ขันเข้านะครับ ขันให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปสตาร์ทรถก่อนนะครับอย่าเพิ่งถอดคอยล์ออกนะครับ อ่าไม่เช่นนั้นมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้เราถอดคอยล์ออกทีละตัวนะครับขอย้ำนะครับว่าทีละตัว อ่ะเราก็วางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายไฟอีกขั้วหนึ่งนะครับที่เราต่อกับแบตเตอรี่นะครับ มากวาดตรงนี้นะครับ เนี่ยมาเขี่ยหาตรงนี้นะครับ ตรงจุดที่มันเราคาดว่าที่มันจะรั่วนะครับ หาดูนะครับว่ามันมีไฟ spark หรือเปล่าครับ อ่าถ้าตรงนี้นะครับเนี่ยไฟมันจะออกตรงนี้มันปกติดีแล้วนะครับ เนี่ยถ้ามัน spark ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรูที่ต่อกับหัวเทียนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน spark ตรงรอย บริเวณจุดเชื่อมต่อนะครับแสดงว่ามันไม่ปกตินะครับแสดงว่าคอยล์มันรั่วนะครับตัวนี้ปกติดีนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ถอดตัวที่สองออกนะครับ ถ้าสายมันสั้นนะครับให้เราถอดปลั๊กออกก่อนก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ดึงคอยออกมา แล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาไล่ดูเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่สองก็ไม่เสียนะครับ ถอดตัวที่สามนะครับ ก็เขี่ยเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่สามก็ปกติดีนะครับ ตัวที่สี่นะครับ อ่ะเราเจอปัญหาแล้วนะครับ คือตัวที่สี่เนี่ยมันไม่มีกำลังไฟเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า เนี่ยจิ้มที่รูนี้นะครับ มันไม่มีการ spark อะไรเลย ก็คือมันไม่มีการจุดระเบิดเลยครับ ตัวที่สี่เนี่ยมันเสียนะครับ เราก็ต้องหาซื้อมาเปลี่ยนนะครับ คอยแท้เนี่ยราคาอยู่ที่พัน ไปปลายๆนะครับพันกว่าบาทพันไปปลายๆถึงสองพันนะครับ ถ้าใช้จริงๆนะครับ แนะนำให้ใช้คอยแท้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะทนมากนะครับ อย่าไปซื้อคอยเทียมเลยนะครับ หรือว่าเราไปซื้อของยี่ห้ออื่นนะครับ ยี่ห้ออื่นที่มันเทียบเท่าของแท้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของเทียมนะครับ เป็นของยี่ห้ออื่น ซึ่งมีขายในท้องตลาดเยอะแยะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เราจะไปซื้อเอายี่ห้อแบบนี้นะครับ ราคาไม่ถึงพันก็มีหรือว่าราคาพันต้นๆก็มีนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ อ่าทีนี้เราก็ต้องไปหาซื้อคอยมาเปลี่ยนนะครับ เรารู้ตัวปัญหาแล้วว่าตัวนี้มันเสียนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างรีวิวเนี่ยก็จะไปหาซื้อคอยมาเปลี่ยนให้รถคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ